จะเป็นเหมือนห้องนะฮะบ้านแล้วก็มีชายหนุ่มตู้กระจกอยู่สามท่านทางด้านนี้ ฮะเลือกได้เลยเบอร์ไหนนะครับผม <laughs> หยอกนะครับผมขอเสียงดังๆให้พี่ๆเซฟเฮาส์ด้วยนะครับ
ฝั่งของผมเนี่ยฝั่งบ้านผมก็จะมี
อ่า
พี่มาร์ชมือคีย์บอร์ดนะ
อ่าแล้วก็มีทีมครัชด้วย
แล้วก็พี่ๆวงคลาสครับผม
คือบ้านเนี่ยฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นของพี่สิงห์
ใช่ฝั่ง
อ่าฝั่งหนึ่งจะเป็นของคริสคุณดูได้เลยฮะบ้านเรียบร้อยเรียบร้อยจะเป็นแบบนี้
อืม
ส่วนบ้านที่จะดูขี้เมาขี้เมาหน่อยจะเป็นแบบนี้นะฮะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เคสนั้นไม่ไม่
ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่เคสนั้น
ก็คือจริงๆเนี่ยมันจะแบบว่ามาแบบมาจากคนละฝั่ง
ใช่
ก็เหมือนแบบบ้านพี่สิงห์กับบ้านคริสตอนนี้มันมารวมกันกลายเป็นบ้านเดียวกันแล้วล่ะสิ
จริงๆเนี่ยมันรวมกันแล้วมันรวมกันอยู่
ใช่มันรวมกันแล้วใช่ครับผมก็ถือว่าวันนี้ทุกๆคนจะได้เห็นว่าบ้านของคริสสิงโตถ้ามันมีจริงๆในแต่ละห้องมันจะเป็นห้องอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวเลย
เราจะพาทุกคนทัวร์บ้านเราครับ
นี่พาทัวร์บ้านเราเลยนะครับเพราะว่าผมไปบ้านแกมาแล้ว นะฮะ อันนี้ไม่พูดอะไรอันนี้อวดเฉยๆนะครับ
อ๋อโอเคอันนี้แค่นั้น
อันนี้แค่อวด ใช่ใช่ผมแค่อวดฮะ น่าหมั่นไส้ไหม มากด้วยโอ้โห เรานะอืมครับผมก็อย่างที่บอกไปว่าวันนี้จะสนุกแน่นอนคุณ spoil นิดนึง
อืม
ตลอดแบบ สองสาม ชั่วโมงเนี้ยคุณว่าเขาจะได้เจอกับอะไรบ้าง
ผมว่ารอบนี้เขาไม่น่าจะอารมณ์สวิงขนาดนั้นมันจะไม่ใช่แบบ roller coaster
มันจะไม่ใช่คอนเสิร์ตไบโพล่าใช่ไหม
มันมันจะไม่ใช่คอนเสิร์ตที่พาอารมณ์เราสวิงแบบ roller coaster มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไต่ระดับไปเรื่อยๆใช่
อ่า ค่อยๆเป็นไต่ๆขึ้นไป แต่แน่นอนนะครับผม spoil ได้เลยว่าตลอด สองสาม ชั่วโมงนี้นะทุกคนจะได้ฟังกับบทเพลงที่เพราะมากๆคนทัพนักดนตรี
หมายถึงว่าเพลงอ่ะเพราะอย่างเดียวแต่ว่าเราร้องไม่เพราะนะ
ใช่ใช่ไม่ได้พูดถึงคนร้องเลย ไม่ได้เอ่ยถึงคนร้องแต่อย่างใดบ้าเราก็ถ่อมตัวเกินไป อืมก็จะได้ฟังเพลงเพราะๆนะครับรับรองว่าทุกคนจะต้องประทับใจและอิ่มเอมใจอย่างแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราขอถามคำถามยอดฮิตได้ไหมพอดี